นี่เป็นอาทิตย์ที่2ของการ เปิดตลาดต้นไม้ ตลาดนัดต้นไม้ คลองถมข้างเมืองจำลองนะครับ นี่เป็นบรรยากาศอาทิตย์ที่2นะครับ สัปดาห์ที่2ก็ มีคนมาเดินมากนะครับ ขอเชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยว เดินชมต้นไม้นะครับ ที่ตลาดนัดต้นไม้ คลองถมข้างเมืองจำลองของเรากันครับ แค่อาทิตย์ที่2ก็ มีคนมาเดินกัน มากมายแล้วครับนี่ครับ อันนี้เป็นร้านบัวร้านกุหลาบของ เจ๊มนนะครับ เตรียมกุหลาบ เตรียม ดอกบัวสวยๆนะครับนี่ครับ อันนั้นเป็นกุหลาบนะครับ นี่เป็นบรรยากาศอาทิตย์ที่2นะครับ คนมาเดินกันเต็มนะครับ หลังจากที่ตลาดของเรา ปิดไปนานร่วม2 เดือนนะครับ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่2นี่ครับ นี่ครับเป็นกุหลาบสวยๆของร้านกุหลาบเจ๊มนนะครับ เตรียมกุหลาบสวยๆไว้ให้ เพื่อนๆได้มาเลือกหากัน ลูกค้าก็เต็มร้านเหมือนเดิมครับ ร้านกุหลาบ เจมนครับ เชิญมาอุดหนุนกันได้ ด้านนี้ก็เป็นดอกบัวนะครับ ไม้ใบไม้มงคล ไม้ประดับก็มีนะครับ ไม่ได้มีแต่ดอกบัวแล้วก็ไม่ได้มีแต่ กุหลาบนะครับ นี่ครับกุหลาบสวยงามมากครับ เชิญมาเลือกหากันได้ครับ ร้านกุหลาบเจมนครับ กำลังให้ บริการลูกค้าอยู่นนครับเสื้อเขียวๆ
ต้นเท่าไหร่คะ ต้น150ค่ะ ลดได้ไหมเนี่ย คะ ลดได้ไหมเนี่ย เอาเป็น120ค่ะ
ใจดีครับลดให้ด้วย นี่ครับมาชมบรรยากาศในสัปดาห์ที่2ของการเปิด ตลาดนัดต้นไม้ของเราครับนี่ครับ ลูกค้าก็ มาเดินกันตลอดครับเลือกหาซื้อต้นไม้ที่ ชอบใจนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรครับมาเลือกเดินชมกันได้ครับ ทางตลาดของเราเลือกแต่ต้นไม้ที่สวยนะครับมา บริการให้ ลูกค้านะครับ นี่ก็เป็นร้านปะไนนะครับ นี่กำลังขาย ลูกค้าก็ เต็มร้านเหมือนเดิมครับร้านปะไน เชิญมาอุดหนุนกันได้ครับ นี่เป็นร้านคุณอ้ำนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็มาอุดหนุนเต็มร้านเหมือนเดิมครับ เลือกแต่ต้นไม้ที่สวยนะครับ มาให้บริการ นี่ครับ
ไม่ใช่จิตใจ
เชิญมาเลือกหากันได้ครับนี่ร้านคุณอ้ำครับ พร้อมให้บริการลูกค้านะครับ นี่ครับ ลูกค้าเต็มร้านเช่นกันครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้าน ร้านอนงพันไม้นะครับ นี่ครับลูกค้าเต็มนะครับ ตลาดของเราจัดหาแต่ต้นไม้สวยๆนะครับ มาให้ลูกค้าได้เลือกหากัน ตอนนี้เรายังอยู่ที่ร้านกุหลาบป้ามนกันอยู่นะครับ นี่ครับลูกค้าเต็มร้านเลยครับ นี่ครับดูครับ เชิญมาเที่ยวเดินเลือกหาต้นไม้ที่สวยกันได้เลยครับ ที่ตลาดนัดต้นไม้คลองถม ข้างเมืองจำลองของเรานะครับ เปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ นี่เรายังอยู่ที่ร้านเจมน นี่ลูกค้าเต็มตลอดครับ นี่เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับ ของตลาดนัดต้นไม้ของเรา ไว้ชมกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงมหา สวัสดีครับ